วันนี้เอาเรื่องเล่าดีๆมาบอกคุณค่ะ ถ้าเราขึ้นต้นด้วยประโยคแบบนี้ คนจะเริ่มอยากฟังไหมคะ ด้วยอุปนิสัยของคนทั่วไปนะคะ เรามักจะอยากฟังเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นกลยุทธ์ที่การตลาดระดับโลกใช้กันค่ะ คือการพูดเป็นเรื่องราวค่ะ คือ storytelling สำหรับสินค้าในทุกประเภทนะคะ และถ้าเราใส่ตัวละครลงไปให้ตาม step ที่โค้ชกำลังจะบอกนี้นะคะ มันจะทำให้เรื่องราวของคุณเนี่ยมัน smooth แล้วก็สามารถดึงลูกค้าเป้าหมายของคุณมาได้ อยากรู้ไหมคะใส่อะไรบ้าง ตัวที่ 1 ค่ะ ใส่ฮีโร่ฮีโร่ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเราดู Lord of the Ring หรือใครก็ตามแต่มันอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว someday someone สักคนหนึ่งที่แบบว่าทำตัวกระหลงโป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะไปเจอว่า goal เป้าหมายของเขาที่เขาอยากจะไปเป็น หรือสิ่งอะไรต่างๆ ที่เขาตั้งเป้าเอาไว้อยากจะทำเสร็จแล้วเราก็ใส่ conflict ลงไปค่ะ conflict หมายถึงอุปสรรคที่เขากำลังเผชิญอยู่ oh my god เกิดอะไรขึ้นฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แม้แต่กระทั่งนะคะ เป็นข้ออ้างในจิตใจเขาเองนั่นก็เรียกว่าอุปสรรคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ mentor ค่ะ ใส่ที่ปรึกษาลงไป หรือใส่วิธีการช่วยแก้ปัญหาลงไป เช่น เราอาจจะบอกว่า ตัวฉันหมายถึงฮีโร่กำลังเป็นสิวอยู่ แต่ฉันไม่อยากจะออกไป present ลูกค้านะ อยากจะออกไปนำเสนอให้ลูกค้าเชื่อถือฉันแต่สิวเถอะเต็มหน้าเลย เจ้านายก็เลยบอกว่า ไม่ ฉันไม่เอาเธอออกไป present หรอก เพราะฉันกลัวว่าเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เชื่อถือ ดูบุคลิกภาพพัฒนาของคุณเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย เสร็จแล้วคุณก็ใส่ mentor ลงไปค่ะว่า งั้นถ้าคุณอยากจะหายจากสิวเนี่ยภายในระยะเวลาเท่าไหร่ 7 วันเนี่ย คุณลองใช้ครีมตัวนี้สิ ปรับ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 เข้าให้ เสร็จแล้วคุณก็เอาเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่มาบอกว่าโอเค พอฉันใช้แล้วนะ ฉันอะดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาจากจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะมีตัวละครก็คือฮีโร่ goal goal หมายถึงเป้าหมายนะคะ แล้วก็ conflict หมายถึงปัญหาที่พบ ถูกไหมคะ แล้วก็ mentor ก็คือคนให้คำปรึกษาแนะนำและสุดท้าย moral ก็เลยเอามาบอก บางคนอาจจะเริ่มต้นด้วย วันนี้ฉันมีเจอวิธีแก้ปัญหาของเรื่องราวต่างๆ แล้ว ฉันเลยเอามาบอก เพราะฉันเคยเป็นคนที่ blah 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 และฉันอยากจะเป็นคนที่ blah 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 เสร็จแล้วเราก็เลยบอกว่าฉันก็เลยไปเจอสิ่งนี้อ่ะก็ mentor ของคุณถูกไหมคะ พอไปเจอเสร็จแล้วคุณแก้ปัญหาก็เลยเอามาบอก วิธีนี้นะคะ เป็นการบอกต่อด้วยเรื่องราว และจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนสนใจและอยากจะฟังสิ่งที่คุณพูดค่ะ เรื่องราวดีๆแบบนี้คลิกเอาไว้นะคะ แล้วมาติดตามในคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์โดยโค้ชหมวยติวบัญชีให้ว่านอนสอนง่าย วางระบบบัญชีและภาษีบริษัท partner ที่ดีที่สุดของคุณค่ะ จะเติบโตไปด้วยกันกับคุณเพื่อให้คุณ up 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 เป็น SME หรือจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่โต เราอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ด้วยรักจากใจค่ะ